ช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับป๊าดมาเบิ่งกุ๊กเพิ่นครับ เอาอีกแล้วครับ คนขยัน อ่า หาแนวกินได้ดีแท้ๆเนี่ยพ่อแหลมสิลาบเหนียวหรือสิลาบแบบบ้านๆแต่เก่าเฮา
โอ้ยมองคนกินข้าวกินดิบเนาะ
เต้
ลาบทุกกินนี่ละ
พ่อแหลมสิลาบสุก
เออ
ลาบเหนียวก็สุกได้ได้พอ ลวกสุกๆ
มันกับฟักแซมกันดิพ่อน
ใส่
นั่น
ลาบกบติ
<laughs> อึ่งตัวถุงนั่น
กบ
แม่นโอ้ยเนาะพี่แม่กบแม่
ติ
เอาไปต้มเนี่ย
เออ <laughs> เอาไปต้มแน่
ใส่ ไข่วะนี่
อึ่งอะ บ่เออก็มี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 
ไข่เออ
โอ้ไข่
บอกไข่
ไข่ก็มี
ห้านมันออกดิ
เอาไปต้มเนี่ยไป
ห้อยหมุนออกเลยนั่น
มันออกดิ
เออนี่ปองนี่มันออกมันหมุนออกแล้วนะ
ก็ลวกน้ำก่อนแล้วยังต้ม ต้มน้ำลวกก่อน
ออกที่ไหน
ผ่านเฮ็ด
ฮะ
เรากี่ขั้นแล้วเรามีหลายแล้ว
ยาก อายามันหรอก
พี่เราได้ตัวตุนแล้วพี่พี่
มันยังบ่ขั้นพ่อ
เราได้บอกเอฟใหญ่แล้วพี่พี่ หลานชายเรามาฝากพูดน่ะ
เอามาใส่
โอ้กบหน้าตัวนี้
บ่บ่แม่กบเลี้ยง
บ่เลี้ยงดอก
กบเลี้ยง
เบิ่งกระดูกสันหลังก็รู้แล้ว
โอ้ย
มันมันไปไต่นั่นล่ะ
อีหลีกบหานี่ กบภูเขามีแต่ตัวใหญ่ๆ
มันไปไต่น่ะ
เจ้าเบิ่งคันกบเลี้ยงกระดูกสันหลังมันสิบ่บ่โผล่
แม่นบ่
แม่นมันสิอ้วน
เห็นหนังมันก็เบิ่งหนังก็ได้ตัว
แต่พิษแต่สีมันล่ะคือมันคือกบเลี้ยง
หาหนังมันคู่ที่คือกบเลี้ยงแหละหาหนังคู่หาง
หนังขาวจุนพูนอยู่เนาะ พูดน่ะ
เบิ่งปากมันดูปากหมุมบ่
บ่
นั่นล่ะกบหน้า มันกบ ปากหมุมคือกบเลี้ยง
มันไปไต่แล้วว่าได้ได้พอได้กินอยู่พอไป
โอ้
อึ้งสิบอก เอาเกียร์เศร้า เกียร์เศร้ามันก็ตายแล้ว
อันนี้อึ้งบักผ้าไปจูดไฟ
ค่อยไปหน้าน้ำบอกต้มเลย
อึง อึงสายบังไฟมาฝากเพิ่น
จะไปต้มน้ำลวกก็เป็นอย่าง
บ่
แม่น
เศร้าเกีย
เศร้าเกียร์
จัดการไปพบ
มันมันบักนั่นดอก
อำนาจบุญแล้ว
หมูมัน
<laughs> อำนาจมาบ่ได้ติ
หมูมัน เป็นผู้ไปไต่
เอาบ่ใส่ไข่หรือ
ไอ้ข้าวข้าวเดียวก่อน
บ่ใส่
ไข่ปลาไหม
เราบ่ใส่เราสิฟักแล้วเราก็สิไป ลวกน้ำร้อนสุกๆ
มื้อนั้นก็แซ่บติเฮ็ดสุกมื้อนั้นกลัว
เออ เราละเอียดคือหยังเนี่ย
เราก็กิน
พ่อแหลมกินก้อยเนื้อก้อยหยังกินบ่
กิน
ติ แต่มันเจ้าบ่กินดิบมา แต่ว่าปลาดิบมันคือเนื้อดิบแล้วว่ะ
มันกินบ่ได้หลาย
บ่คือสุก
บ่ถนัด กินจุกินหยังนำหมู่ก็สองสามคำเท่านั้นเด้อ
เออ สอนเลาพี่น้อง ลูกหลานเลา หามาฝากดีดี พ่อแหลมพ่อแหลมบ้านใดก็ได้ บ่เห็นก็ถามหาเด้ดึกๆมาก็ดีพ่อแหลมบ่ออกบ่ ออกอยู่ซั่นดอก ตายจักคราวเด้อ
ตีสี่กว่าตีห้าตี
<laughs> ตายจักคราวเด้อตีห้าพุ่นแล้วจั่งรวยออกมา เขาสิเมื่อเนาะ <laughs> ตายเลาจักคราวเด้อ
ใช้ดังสามเส้นสองเส้น
ดัง
ได้สามตัวนี่แหละ
ใช้เองติดแล้วเนี่ย
เออพวกเขาเป็นจ้าจำสวนอยู่หั่นนะ ซุมมาหับไปนะ เขานี่ด่าง ในสวนเขาน่ะ
เอาบ่ได้เอาอยู่นำเขานี่บ่ บ่ได้ตึกอยู่นำเขานี่บ่
บ่ บ่บ่
ติ อันนี้ไปหยังปลาตะเพียนบ่เนี่ย
ปลา นี่แม่ปลาเก็ดแลบๆเบิ่งเห็นไหม
อ๋อ เขาเอิ้นปลาหยังอันนี้ก็พบ
ปลากุ้มบ่คือปลาหยังวะนี่
จัก
ปลาอีไทยก็บ่แม่นดอกเนาะ
โอ้ย
บ่แม่นอีไทยมันก็เก็ดไงล่ะ
คนละทีบ
เอออีไทยเกณฑ์ใหญ่
หรือว่าอีไทยก็ว่าปลาสอยจะไทย
ปลาสร้อยก็ยัง
ปลาหยังบุกเก็ด
ปลาสร้อยก็บ่น้อยปานนี้
ปลาตาย
โอ้โห <laughs>
อืม
เพราะว่าวอดกำลังแก่ผู้ใดมา เพราะว่าเตรียมรถอยู่
อ๋อตลก อันนั้นเพิ่นตลกคอนเทนต์เพิ่นตัวสองคน ซุ่มหน้าคล้ายๆหน้าเขาเอ็ดดี้แหละ
โอ้
เออ ให้ให้ปองบ่ปองดอกเอามาเอามา เอามาเป็นหุ่นแหม เอามาเป็นหุ่น บ่มีผู้สมองดอก <laughs> เอามาเป็นหุ่น
เอามาเชิด
เออ เอามาเชิด ตลกไทยเนาะตลกคาเฟ่เนาะ ก็สิลูกทีมบักยาวนั่นล่ะ ซุ่ม ผู้ให้ๆนะ ตลกไทยตลกลูกทีม แต่เก่าก็ที่เขาเชิดเขาหยังกันซั่นล่ะ เอามาเชิดเอามาส่อง ทางกัดเอาตัวเฮา <laughs> หาโลดนี่ขึ้นเล่นแมวล่าบ่พอจะได้เล่นแมวล่าก็ได้เครื่องเสียงบ่ทัน เครื่องเสียงแล้วบ่คือเก่าเนาะ เครื่องเสียงเร็วให้พอได้ขึ้นเล่นอยู่ทวงคน ตลกไทยตลกคาเฟ่แต่หุ่นเขามันหักเป็นตาเอาหวาเป็นตา เป็นตาเอาซองเป็นตาเอามากอันนี้กินเล่นดีอะ ตลกไทยตลกคาเฟ่ สั่นออกแหน่ เอาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เบิ่งคือจั่งเป็นแต่บ่ทันได้แหลกคักปานใด คัดไอ้คือว่าลวกน้ำร้อนอยู่ คั่วเอาบ่เจ้าหรือสิลวกน้ำร้อน
ลวกน้ำร้อนเอาละ
ติคั้นบักนาวก่อนบ่
จักบ่คั้นจักเที่ย
บ่ลวกน้ำร้อนเอาเลย เอาคือบ่ปิดไว้แหน่ค่ะสิฟักอีก มันจั่งบ่จับ โอ้ปลาอิหยังน้อนี่น้อ
ไปเจ็ดทีบ่
<laughs> ไข่กับขี้มันหมกบ่บัดนี้
พวกนี้เขาใส่ตู้เย็นไว้
บ่เจ้านี่แหมสิหมกเอาบ่ไข่มันนี่
เออ
ใส่ผักอีตู่หลายหอมแท้เดะเนาะ พู้นน่ะปลากำลัง มันอยู่ในช่วงปลากำลังวางไข่ หนองเขาใหญ่บ่ใหญ่แหลม
มันเป็น หนองเป็นคลอง
เป็นคลองบ่
เขาจกแหม
อ๋อ เขาลอกคลองเขาลอกคลองคือจั่งห้วยนำบ้านเรานี่บ่
อืม
สอนเลาเฮ็ดกินพี่น้องเฮ็ดแซ่บพร้อมเดะ เออ ผู้อื่นเฮ็ดนี่ว้ายบ่เข้าปากเลาแหละ โอ้แมงวันแหม อ้อพี่น้องฝาก ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อแลงนี้อยู่ บ้านหนองโครนครับอำเภอกบินทร์บุรี
โอ้ไป
โอ้ยไข่ก็ยังว่าวงมันปูดออกทางดากของก้นมัน เอาไข่มันคือเป็นดำๆจั่งซี้ซุมนี้มันไข่แก่แล้วบ่ฮึ
ใส่ตู้ไว้
โอ้ไข่ใส่ตู้ปลาใส่ตู้ อืม อ่าครับฝากพี่น้องติดตามช่องพ่อหลอดนำครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้มาเบิ่งอีพ่อแหลมเลาคั่วปลา ครับ